สวัสดีครับ หลังจากรอกันมานานแสนนาน คือมีข่าวที่แว่วมาเนี่ยหลายรอบมากเลยว่าตัว A7 5 เนี่ยหรือ A7 Mark V เนี่ยจะเปิดตัวนะครับ แล้วก็ได้เปิดตัวมาแล้วนะครับ ล่าสุด ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมมันไม่ว้าว พี่ว่าที่เราไม่ว้าวเพราะว่าเราได้ข่าวมาหลายรอบนี่แหละ รอบแรกอาจจะเฮ้ยว้าวใช่ป่ะ พอรอบ 2 ออกมาจริงไหมอะไรเงี้ย พอรอบ 3 หรือรอบ 4 หรือรอบเนี้ยที่ออกมาจริงๆเนี่ยเราชินแล้ว เรารู้สึกว่า ก็อาจจะเป็นไปตามที่คาดอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็ถามว่าเปลี่ยนแปลงเยอะไหมระหว่างตัว Mark IV นะครับกับตัว Mark V หรือตัว Mark 5 เนี่ย ซึ่งจริงๆก็มองได้ 2 แบบนะว่าถ้ามองแค่ภายนอกพี่ว่าการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ถ้ามองลึกๆเข้าไปเนี่ยพี่ว่าตัว A7 Mark V หรือ Mark 5 เนี่ยพี่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ resolution นะครับ ซึ่งเท่าเดิม คือความละเอียดยังเท่าเดิมที่ 33 ล้านนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเขาใช้เซ็นเซอร์ตัวใหม่นะ เป็น Primary Stack Sensor นะครับ ซึ่งก็จะมีความเร็ว มีความสามารถที่มากกว่าเซ็นเซอร์ตัวเดิมที่เป็น BSI นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของคู่กันที่ขาดไม่ได้คือในเรื่องของ processor นะครับ เป็นตัว BIONZ XR2 นะครับ ซึ่งก็จะมาช่วยในการประมวลผลที่จะทำให้เซ็นเซอร์ Stack CMOS เนี่ยทำงานได้smooth ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะระบบกันสั่นที่มีในตัวแบบ IBIS เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะจากเดิมตัว A7 Mark IV เนี่ยกันสั่นอยู่ที่ 5.5 stop นะครับ ส่วนตัว Mark V เนี่ยกันสั่นได้ที่ 7.5 stop นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มมากขึ้นเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ตามที่พี่คาดการไว้เลยก็คือในเรื่องของจอนะครับ จอของ Mark V หรือ Mark 5 เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะเป็น 3.2 นิ้วนะครับ แล้วความละเอียดก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากตัวเดิมนะครับ จากตัว Mark IV เนี่ย 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 1.4 ล้านนะครับ อันนี้คือเยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะนะ 1.4 ล้านเนี่ย แต่ตัว Mark V เนี่ยนอกจากจอใหญ่ขึ้นเป็น 3.2 นิ้วแล้วนะครับ ความละเอียดของจอก็เพิ่มขึ้นนะเป็น 2.09 ล้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใส่เข้ามาคือจอแบบ4ทิศทางนะครับที่ใส่เข้ามาให้ ซึ่งจอตัวนี้ก็เคยทำให้หลายคนว้าวไปแล้วนะครับในตัว A7R5 นะครับ ซึ่งพี่เคยพูดถึงตัว A7 Mark V เนี่ยมานานมากแล้ว ว่าน่าจะมีจอแบบ4ทิศทางเนี่ยมาให้นะครับ แล้วก็มีจริงๆนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าดูดีๆนะระยะเวลาหรือความห่างของช่วงการเปิดตัวของแต่ละรุ่นนะของแต่ละตัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4 ปีนะ เพราะตัว A7 Mark IV เนี่ยเปิดตัวปี 2021 แล้วก็ปีนี้ปี 2025 นะครับก็เป็นตัว Mark V นี่แหละ แต่เราแค่ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้เขาออกมาไวๆแค่นั้นเอง แล้วก็ถัดมาอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของช่องมองภาพนะครับช่องมองภาพนี่ความละเอียดเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ 3.69 ล้านนะครับแต่สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นก็คือตัว Zero Blackout นะครับที่เวลาเราถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยก็คือไม่มีจอดำนะครับซึ่ง A7 Mark V ใน Shutter Mechanic เนี่ยทำความเร็วได้เท่ากันนะกับตัว Mark IV ก็คือ 10 เฟรมต่อวินาที แต่ใน Shutter Electronic เนี่ยเขาทำความเร็วได้สูงขึ้น เขาทำความเร็วได้สูงถึง 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับแล้วก็เขาใส่ระบบ Pre-shooting มาให้ด้วยนะครับซึ่งของ A7 Mark IV เนี่ยยังไม่มีนะครับตัว Pre-shooting แล้วก็ในส่วนของระบบโฟกัสนะครับจำนวนเท่าเดิม สังเกตไหมว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยเท่าเดิมนะแต่ความเท่าเดิมเนี่ยเขาก็ใส่ detail ใส่รายละเอียด ใส่ความสามารถพิเศษเข้าไปในนั้นนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วในการโฟกัสนะครับความแม่นยำในการโฟกัสที่ระบบ AI ที่มีความแม่นยำขึ้น แล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นนะครับซึ่งจำนวนจุดโฟกัสนะครับอยู่ที่ 759 จุดนะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่นี่ความสามารถหรือ capacity ของแบตเตอรี่เนี่ยก็มีสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากเดิมเนี่ยตัว A7 Mark IV เนี่ยทำได้ที่ 600 ภาพนะครับต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อน ส่วน A7 Mark V เนี่ยทำได้ที่ 630 ภาพนะครับก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็ดีกว่าไม่เพิ่ม แล้วก็ในส่วนของวิดีโอนะเป็น 4K นะครับที่ 60p เนี่ยไม่ crop นะครับแล้วก็เป็น 422 10 บิตนะครับแล้วก็มี Creative Look ให้นะครับถึง 12 แบบนะครับ แล้วก็จุดเด่นที่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบนะก็คือในเรื่องของตัว Boost Speed นะครับในการถ่ายภาพแอคชั่นเงี้ยคือถ้าใครเคยถ่ายภาพกีฬาหรือถ่ายภาพที่แบบใช้ความเร็วเยอะๆนะครับจะรู้ว่าฟังก์ชันเนี้ยมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ตัว noise reduction นะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของ detail เรื่องของรายละเอียดของภาพได้มากขึ้นนะอันนี้พี่ว่าถือว่าเป็นจุดเด่นที่พี่ชอบนะพี่รู้สึกว่าบางทีการถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือในเรื่องของการลด noise นี่แหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ชอบเหมือนกันก็คือในเรื่องของระบบ auto white balance นะที่มีความแม่นยำเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นนะซึ่งพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะจะมีปัญหาในเรื่องของการตั้ง white balance ซึ่งตัวนี้พี่ถือว่าเป็นการที่คือทำให้ง่ายขึ้นอ่ะทำให้การถ่ายภาพง่ายขึ้นมากๆนะผู้ถ่ายแบบคิดน้อยลงอ่ะให้กล้องคิดและให้กล้องทำงานให้มากขึ้นนะโดยเฉพาะการใส่ระบบ AI เข้ามา แล้วก็ในส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับเขามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็หนักขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับถือว่าไม่เยอะซึ่งพี่รู้สึกว่าตัว A7 Mark IV เนี่ยมันเข้ามือมันกระชับมืออยู่แล้วนะครับคือ body สรีระของ A7 Mark IV เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเข้ามือ พอมาเจอตัว Mark V แล้วพี่ว่าตัว Mark V เนี่ยเข้ามือมากกว่านะด้วยความใหญ่และก็ความหนาของ grip ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้กล้องเนี่ยจับถือได้กระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานี่พี่ว่าตัว A7 Mark V เนี่ยน่าจะออกมาแข่งกับตัว Canon R6 Mark III นะเพราะว่าราคาเขานี่ใกล้เคียงกันเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญออกตัวมาแบบในเวลาแบบไล่เลี่ยกันมากนะครับอ่ะโอเค ใครรู้สึกยังไงบ้างกับการเปิดตัวครั้งนี้ของตัว A7 Mark V ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าโอเคไหม ตื่นเต้นไหม หรือเขาน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ แต่พี่ว่าสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าเขาเป็นการลบข้อบกพร่องในบางอย่างที่มีอยู่ในตัว Mark IV นะครับ ซึ่งนั่นแหละตัว Mark IV ก็ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้ว สิ่งที่เพิ่มขึ้นที่เห็นด้วยตาเปล่าแบบชัดๆ ก็เลยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่พี่ว่าไส้ในเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ